เส้นลายมือกากบาท สามจุดอันตราย ใครมีต้องฟัง คลิปนี้ครับ ฟังให้จบเข้าใจเลยครับ
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับเหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญและถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทางสองช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของเส้นกากบาทบนฝ่ามือสามจุดนะครับใครที่มีอันตรายครับใครที่มีต้องฟังในคลิปนี้ ต้องบอกว่าเส้นกากบาทเนี่ยนะครับผมเคยเล่าไว้ในหลายๆคลิปนะส่วนใหญ่แล้วมันจะเลวร้ายมากกว่าดี นะหลายๆคนอาจจะเคยฟังว่ามันจะร่ำรวยมันจะบันดาลดล ให้เกิดความสำเร็จอะไรแบบนี้ผมจากประสบการณ์ที่ผมเฝ้าเก็บมานะครับแล้วผมก็มีคนคอมเมนต์มากมาย ว่ามันตรงกับชีวิตนะครับ ก็จะบอกเล่าว่าคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือเนี่ยคุณเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม นะครับคุณเป็นคนมีซิกเส้นลางสังหรณ์ฝันถึงเหตุการณ์ฝันแม่น นะครับคุณเป็นคนเฉียดตายมาแล้วนะครับแต่คุณก็รอดมาได้เพราะว่ามีเทวดารักษา คุณเป็นคนเสี่ยงโชคซื้อเยอะไม่ค่อยถูกซื้อน้อยถูก นะครับถ้าชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ที่ผ่านมาแสดงว่าเออคุณเข้าข่าย ในเรื่องกากบาทบนฝ่ามือ ทีนี้ ถ้าคุณมีอยู่ในสามเนินนี้นะครับเป็นเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายกากบาทเนี่ยถือว่าเลวร้ายนะแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายดาวคุณต้องทำตัวให้โดดเด่นคำว่าดาวก็คือหกแฉกขึ้นไป นะเป็นเส้นตัดวิ่งมาหกแฉกขึ้นไปอันนั้นก็คือว่าจะให้ความหมายในเรื่องของความโดดเด่นแต่คุณคุณก็ต้องทำให้โด่งดังด้วยทำให้โดดเด่นด้วย คนนี้ คนที่มีในสามเนินนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครที่มีใต้เนินนิ้วกลาง เขาบอกว่าการสร้างหลักฐานมั่นคง ของคุณจะสร้างด้วยความยากลำบาก เพราะว่าพอคุณมีเงินมีทองคุณจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวได้ คุณก็จะต้องถูกคนอื่นเขาโกง นะครับนี่คือเป็นวัฏจักรเท่าที่อาจารย์เคยจับสังเกตมา แล้วจะถูกคนกันเองโกงด้วย เพราะว่าคุณจะมีภูมิต้านทานในการป้องกันคนอื่นเขาโกง แต่คุณจะมาเสียหลักให้กับคนกันเอง พ่อแม่พี่น้องนะ เอ่อ เครือญาติกันนะครับลูกหลานนะครับหรือว่าลูกเขย นะลูกสะใภ้มาโกงคุณ นะครับเพราะว่าในเนินใต้นิ้วกลาง ในหลักวิชาลายมือเรียกว่าเนินเสาหรือว่าเนินหลักฐานมั่นคง หลายๆคนนะครับจึงเป็นหนี้เป็นสิน นะครับเพราะฉะนั้นเองไหนๆมันจะต้องเป็นหนี้แล้วเราซื้อบ้านซื้อรถนะครับเราก็ผ่อนเอา คราวนี้เราผ่อนปุ๊บเราก็ต้องจำไว้อีกอย่างหนึ่งว่าให้ซื้อเป็นชื่อตัวเอง พอเราซื้อเป็นชื่อตัวเองเราก็ต้องจำไว้อีกอย่างหนึ่ง อย่าให้ใครไม่ว่าหน้าไหน มายืมหรือเอาไปจำนำจำนอง นะคุณถึงจะรอดพ้นแต่ในทางกลับกัน คุณก็จะต้องไม่ไปค้ำประกันบ้านรถให้ผู้อื่นเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะต้องไปผ่อนกุญแจให้เขาคุณต้องไปใช้หนี้ให้เขา นะอันนี้เราตกลงกันให้เข้าใจ นะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณจะยกบ้าน ยกทรัพย์สินมรดก ให้กับลูกเขยลูกสะใภ้หรือลูกของคุณเอง หรือว่าให้น้องนุ่งของคุณเองคุณก็ต้องจำไว้ว่า คุณจะยกให้เขาตอนที่คุณยังมีลมหายใจ คุณอาจจะถูกเขาทอดทิ้งแต่คุณรับได้ก็แล้วแต่คุณเลย นะอันนี้ก็ให้รู้ไว้ต่อมานะครับคนที่มีกากบาท อยู่ใต้เนินนิ้วนางนะครับนิ้วนางตรงนี้เป็นเนินในวิชาลายมือเรียกว่าเนินอาทิตย์หรือว่าดาวดาวอาทิตย์เป็นเนินชื่อเสียงเป็นเนินเกียรติยศ คนที่มี เครื่องหมายกากบาทหรือว่าเครื่องหมายบวก ตรงตำแหน่งนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว คุณเป็นเจ้าคนนายคนนะครับบางคนเนี่ยทำงานโอ้โหทำงานจนน่าจะเป็นหัวหน้าจะน่าจะเป็นเจ้าของบริษัทแต่ว่ายังไงอ่ะ ไม่ได้เป็นล่ะครับคุณขึ้นสูงเขาก็ถีบหัวคุณลงมาเขาใช้ประโยชน์คุณเสร็จเขาก็ถีบหัวคุณแล้ว นะในหลายๆคนนะครับคุณเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันก่อตั้งบริษัทให้เขาไปชดใช้หนี้ให้เขาถึงเวลาเขาก็ปลดคุณออก นะครับคุณเป็นคนที่เวลา เขาจะให้ตำแหน่งเขาคิดถึงคุณเป็นคนสุดท้าย งานง่ายเขาไม่ให้คุณนะครับเขาให้คุณงานยากทุกอย่าง นะงานยากเงินน้อยเขาให้คุณเพราะฉะนั้นเองคนที่มีอยู่ใต้เนินนี้เนี่ย คุณอย่ามัวไปเสียเวลากับการเป็นเจ้าของอ่าเป็นเป็นลูกน้องนะครับคุณอย่าเอาขาไปเสี่ยงกับคุกตารางอาจารย์จะแนะนำแบบนี้ ถ้าคุณมีโอกาสไหนๆคุณจะต้องเป็นหนี้ ก็ให้คุณเป็นหนี้ในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณเอง ชะตาแบบนี้อย่าไปร่วมหุ้นร่วมส่วนกับคนอื่นนะครับ คุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง คนอื่นเขาเอาประโยชน์จากคุณไปหมดฮะคุณเหมือนดินอ่ะคุณเหมือนดินที่ ใครเขาจะเอาต้นไม้เอาต้นอะไรมาปลูก คุณปลูกคุณดูแลอย่างดีถึงเวลาเขาเอาผลไปกิน แล้วเขาก็ทิ้งคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเองชะตาคุณเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้น นอกจากว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจคุณเป็นเจ้าของธุรกิจลูกน้องเขาก็คุณทำดีกับลูกน้องแทบตายเขาก็ไม่เห็นหัวคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชะตานี้เป็นลูกน้องไม่ดีเท่ากับเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของก็ทำความดีตามหน้าที่ นะครับวันหนึ่งลูกน้องเขาจะไปจากเราวันหนึ่งเขาจะทรยศหักหลังเรามันก็สุดแล้วแต่เขาแต่ขอให้เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ นะ ชะตานี้คนที่มีเครื่องหมาย เส้นตัดวิ่งเป็นตัว X หรือเครื่องหมายบวกในตำแหน่งนี้ ในหลักวิชาบางคนเรียกว่าดวงเจดีไซน์ คือมีเงินมีทองเป็นใหญ่เป็นโต ถึงเวลาเขาถีบหัวลงมานะ แล้วก็ติดคุกติดตาราง ต้องมานั่งใช้หนี้แทนคนอื่นเขา มีคดีความติดตัว จึงหลีกเลี่ยงในการค้ำประกัน หลีกเลี่ยงในการที่จะ เรียกออกหน้าให้ใครนะ ถ้าวันหนึ่งจะออกหน้าก็ออกหน้าให้ตัวเองละกัน ก็หมายถึงว่าเราทำงานให้เป็นเจ้าของให้ได้นะครับ ใครที่มีเนินนี้นะ ก็จะเป็นเจ้าคนนายคนได้นะครับ อ่ะ ต่อมา ใครที่มีอ่าอยู่ใต้นิ้วก้อย นิ้วก้อยตรงนี้เขาเรียกว่าเนินพุธหรือว่าเนินธุรกิจ จะต่างมา มันจะคล้ายๆกับเนินอาทิตย์เมื่อกี้นี้ แต่ต่างกันนะว่าเนินอาทิตย์เนี่ยเป็นข้าราชการเนี่ยจะดีนะ เป็นข้าราชการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจจะดี แต่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจจะดีกว่า ดีกว่าราชการ ถ้าเป็นข้าราชการก็ขึ้นเป็นเจ้านายได้นะ แต่ว่าบางคนนี่ต้องเสียตังค์ซื้อนะ แต่ว่าถ้าเป็นเนินพุธเนี่ย ใครที่มีเครื่องหมาย X นะ หรือว่าเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายบวกเนี่ย อยู่ที่เนินพุธหรือว่าเนินใต้นิ้วก้อยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าทำธุรกิจร่วมหุ้นกับคนอื่นก็ถูกเขาโกงนะ จึงแนะนำว่าให้ทำเป็นธุรกิจเป็นของตัวเองเช่นกัน ทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าลูกน้องจะไม่ค่อยดีนะครับ ร่วมหุ้นทำธุรกิจเป็นกงสีก็ไม่ดี กงสีก็คือว่าทำให้ครอบครัวก็คือได้แต่ทำให้เขาจริงๆนะ บริหารจัดการแล้วคนอื่นเขาเอาเงินไปใช้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเองใครที่มีอยู่ที่เนินพุธเนี่ย ถึงคุณจะเป็นหนี้นะครับ กู้เงินมาทำธุรกิจนะฮะ คุณไม่ต้องห่วงครับ คุณไปรอดได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบกครอบครัวนะ หาให้ทุกคนกิน ถึงเวลาเขาก็ถีบหัวคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นเองชะตานี้วันหนึ่งมีลูกมีเมีย มีพี่มีน้องก็ต้องสอนต้องฝึกให้เขาได้ทำมาหากินด้วยตัวเขาเอง ถ้าคุณเลี้ยงเขา คุณเลี้ยงยันตายนะ ถามว่าคุณตายเขาจะสนใจไหม เขาเสียใจให้คุณประมาณเจ็ดวันแล้วครับ เขาก็ไม่สนใจคุณอีกต่อไปนะ เพราะฉะนั้นเองเราก็ต้องรู้นะครับ ทีนี้วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย คือเวลาเราแก้ให้แก้ทางโลกก่อน แก้ทางโลกก็คืออะไรอย่าทำตามที่อาจารย์ได้บอกไปว่าไอ้นี้อย่าทำอย่างนี้นะ ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นคุณก็ทำตามนั้น ส่วนทางวิชาเนี่ยก็พยายามทำบุญกับพวกสุนัขจรจัดบ่อยๆ เพราะว่าสุนัขจรจัดก็จะได้เรื่องของเอ่อความจงรักภักดี แล้วก็ทำบุญพวกเด็กด้อยโอกาสบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับทำบุญลงทานบ่อยๆ คุณจะได้เป็นเศรษฐีนะครับ ลองทำดูครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูฮวงจุ้ยนะครับ ก็ติดต่อที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ อาจารย์ก็ยินดีคำแนะนำนะครับ ดูฟรีก็มีแต่ว่ารอคิวเป็นเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูแบบเสียเงินก็อาจจะต้องไม่รออาจจะได้ไม่รอคิวนานไม่เกินวันสองวันอะไรเงี้ยก็ได้ดูนะครับก็ คิดว่าในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับใครที่ผ่านเข้ามาก็ขอให้คุณรวยๆคุณมีความสุขเยอะๆนะครับ ฟังแล้วอย่าไปกลุ้มใจฟังแล้วเอาไปบังเอาไปวางแผนเอาไปแก้ไข สุดท้ายก็ขอให้คุณรวยๆมีความสุขนะครับสวัสดีครับ